ที่แห่งนี้มีป่าไม้ อยู่มากมายสมบูรณ์ทุกประการ ที่แห่งนี้สุขสำราญ ทั้งอาหารและผลไม้ ประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ หัวใจเป็นหนึ่ง เปี่ยมซึ้งพลังน้ำใจ สามัคคีไม่ด้อยกว่าใคร ในแผ่นดินไทยนี้ นี่คือจันทบุรี จันทบุรี เมืองที่เราภูมิใจ นี่คือจันทบุรี จันทบุรีเลือกคนจันทร์ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใคร นี่คือจันทบุรี จันทบุรี มีเรื่องราวดีๆมากมาย เราคือจันทบุรี อยู่เป็นสีคู่ไทย หัวใจเราอยู่ที่จันทร์ ที่แห่งนี้น้ำตกสวยและร่ำรวยอัญมณี ที่แห่งนี้เคยรวมหัวใจเข้าตีฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อชาติไทย ประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ หัวใจเป็นหนึ่ง เปี่ยมซึ้งพลังน้ำใจ สามัคคีไม่ด้อยกว่าใคร ในแผ่นดินไทยนี้ นี่คือจันทบุรี จันทบุรี เมืองที่เราภูมิใจ นี่คือจันทบุรี จันทบุรีเลือกคนจันทร์ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใคร นี่คือจันทบุรี จันทบุรี มีเรื่องราวดีๆมากมาย เราคือจันทบุรี อยู่เป็นสีคู่ไทย หัวใจเราอยู่ที่จันทร์